สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้อ้อมสิพาทุกคนมาชิม หิมะ นะคะก็มีอ่า หลายๆคนทาง ทางที่เพิ่นบ่ได้มีหิมะนะนะเพิ่นก็ ถามมาว่าหิมะกินได้บ่ มีรสชาติเป็นแบบใดนะคะมื้อนี้อ้อม <laughs> พอดีหิมะตกอ้อมก็เลยสิพาทุกคนมาเมืองนะคะว่า หิมะกินได้บ่ ที่จริงเนี่ยอ้อมก็เคยกินมาแล้วนะคะแต่ว่าบ่ได้กินในจำนวนมากนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ <laughs> อันนี้ อันนี้อย่าลอกเลียนแบบหรืออย่าทำตามเด้อค่ะเด้อบ่ได้ชักชวนให้มากินเด้อค่ะแต่ว่าอ้อมมา ชิมให้เมืองซื่อเนาะค่ะเนาะมาชิมให้เมืองว่า รสชาติเป็นแนวใดกินได้บ่นะคะโอเคนะ นี่ก็เป็นหิมะที่อ้อมเอาถ้วยนะคะไปตั้งไว้ให้หิมะตกลงมาใส่นะคะบ่แม่นอ้อมไปหอบเอาตามถนนหนทางเด้อค่ะเด้ออันนี้เอาคิดว่าอ้อมเอาที่ สะอาดที่สุดแล้วนะคะคือเอาไปวางไว้ข้างนอกสูงๆนะคะให้ให้หิมะปลิวลงมาใส่นะคะให้หิมะตกลงมาใส่เนี่ยอ้อมก็มาบีบลงอีกนะคะเพราะว่าหิมะนี่เพิ่นจะมีลักษณะที่อ่า เบาบางนะคะ อ้อมเคยทำมาก่อนนี่จะจะยุบลงค่ะคันเฮาบ่บีบลงแน่นๆนะอันนี้อ้อมก็ก็เลยเอามาบีบให้แน่นๆนะคะ เพื่อที่จะให้แข็งขึ้นเวลาเฮาราดน้ำแดงลงไปนี่ก็สิมีความ เอ่อแน่นบ่บ่ยุบโตหลายนะอันนี้อ้อมก็บ่จักนะคะว่าที่อ้อมคิดจะได้ผลดีบ่เพราะว่ารอบก่อนน่ะอ้อมทำนี่ยุบลงไปเลยค่ะ ยุบลงไปเลยนะคะเพราะว่า เพิ่นยังบ่ได้จับกันเป็นน้ำแข็งนั่นเองเนาะค่ะเนาะก็เลยมีความอ่อนนุ่มเบาบางนะคะ สำหรับ รอบนี้อ้อมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะคะ เพราะว่าอ้อมก็รอนะคะ รอให้เพิ่นเซ็ตโตแหน่จักหน่อยแล้วนะคะ นะคะก็ อ้อมก็สิมี น้ำหวานสีต่างๆมา ก็คือสีเขียวนะคะ สีแดงนะคะ สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีฟ้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันตรงนี้กันเลยนะจ้าว่ารสชาติเป็นอย่างไร เฮาสิเอาสีใดเนาะราดเอาเดี๋ยวเฮาเอาสีแดงไว้ด้านบนสุดดีกว่าเนาะค่ะเนาะ เอาสีฟ้าลงข้างล่างสุดเนาะ โอ้ยราดแนวใดเนาะบาดทีนี้ เอา โอ้ยสีงามบ่เนาะ อยากให้งามๆเป็นยังไงเนาะยุบบ่เนาะนะคะ นี่นะคะ แนมบ่เห็น นะคะ <laughs> อุ้ยขออนุญาตลุกแนมบ่เห็นข้างหน้า ราดกันสดๆตรงนี้เลยนะคะ จะเฮ็ดเป็นสีสีนะจ้า จะทำเป็นสีสีนะ เดี๋ยว ตรงนี้ยังมีสีขาวอยู่ โอเค เริ่มยุบแล้วนะคะนี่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 พอโดนโดนน้ำปุ๊บเขาก็จะยุบตัวลงนะคะเพื่อนๆเอาต่อไปก็สี เหลืองนะคะ สีเหลือง เดี๋ยวขออนุญาตลูก ราดสีเหลือง อุ้ยยุบลงหมดละ จังใดก็อย่าเพิ่งละลายหมดเด้อให้ถ่ายคลิปเสร็จลอยกันแล้วกันเด้อหิมะจ๋า โอเค สีเหลืองเสร็จแล้ว สีเขียวจะเอาสีแดงด้านบนสุดนะคะ โอ้ยคือสีเมดหมองใส่แล้วเนาะบัด โอ้ยเฮีย เฮียลาดลงไปหาหมูคุณบัดนี้ อืมสีแดงบัดนี้ สีแดงอ้อมสิใส่ช้อนตักดีกว่า อืม เอา สีแดงกับสีไหลยศลงมา อืม ตื่นน้ำลายน้ำ เฮ้ยหอม ฮีโร่บอย ข้าแต่เหล่นอยู่นี้ละลายหมดแล้วน้ำแข็งเอ้ยพวกแม่นหิมะน่ะ โอเคอุ้ยงาม อืม จัดวางงามๆก่อน นี่นะคะก็คือหิมะ หิมะสีสีของเรานะจ๊ะ มีสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีแดงนะคะ เรามาทำการชิมกัน อ้อมก็อยากหูคือกันล่ะ สิแซ่บบ่หลายสีปัน ชิมเลย ชิมจากใส จากข้างล่างบอก จากสีฟ้า อ้อมสิชิมงานขางแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันเพื่อความสวยงาม เฮาแค่มาชิมกันซื่อๆเฮาบ่ได้มากินอีหลีเป็นกิจวัตรเด้อค่ะเด้อ มาชิมให้หลายๆคนที่ถามมานะคะ นี่ค่ะ สีฟ้าอืมอืมคือคือ คือน้ำแข็งใสอยู่จ้า เพราะว่าอ้อมทาให้เพื่อนจับตัวแน่แล้วเนาะ รสชาติก็เลย เอ่อ คล้ายๆน้ำแข็งใสบ้านเฮานะ ชิมอีก อืม อืม เย็นเย็นเย็น เย็นฟัน อร่อย แข็งเราได้เนี่ย เห็นบ่นี่ อ้อมได้เซาะเซาะเอานะคะ อืมยำอ้อมอัดอัดคลิปกับซิมี่คนเว้าสวนเสียจากขอโทษขออภัยเด้อคนเว้าเสียงดังตัวแถวนี้อืม หวานหอม หวานหอมเฮลูบอย น้ำหวาน สีแดง อืม อุ้ยอ่อมคือลืมถ่ายรูป ถ่ายรูปสวยๆงามๆ เอาท่าใดเนาะ เอาเอาทางเอาเชิญมากินจังสิเนาะ สิบ่หรือว่าเอาไปใกล้ๆโอเค ลืมถ่ายรูป ลืมถ่ายหน้าปกแซ่บอยู่ได้จ้ะ เอ้า กระเด็นกระดอน แข็ง แข็งแล้วจ้ะ เพราะว่าอ้อมบีบอัดเขาแน่นๆเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อืม มันเย็นจ้ามันเย็น อากาศก็เย็นอยู่แล้วนะคะมากิน หิมะเย็นๆอีกเนาะค่ะเนาะเย็นเข้าไปก็เก้าบาทเนี่ย อืม สุดยอด แบบ เสียงลุงเสียงลุง มันเว้ากันกับหมา กับน้องหมา โอเค อันนี้อ้อมกับมาพิสูจน์ให้พี่ให้น้องให้ทุกคนเมืองแล้วเนาะค่ะเนาะว่า รสชาติของอ่าหิมะเป็นจั่งใดเนาะคะหิมะเฮากะ เอามา เฮาเฮาเฮาไปเอาตรงที่มันสีสะอาดสีสูงๆแหน่จักหน่อยนะคะเนาะตามที่เฮาคิดว่าน่าจะสะอาดแล้วนั่นล่ะเนาะ แล้วก็เอามา มาบีบลงนะให้ให้ให้แน่นแหน่จักหน่อยแล้วก็พักเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะให้หิมะเพิ่นแข็งโตนะคะ เพราะว่าหิมะนี่จะนุ่มๆเอ่อเวลาบ่ทันได้จับโตกันนี่ก็สิ แบบ คันเฮาใส่น้ำเข้าไปก็สิยุบลงไปเนาะคะนะอันนี้ก็ยุบแหน่จักหน่อยอยู่แต่บ่เป็นหยังเนาะก็พอได้อยู่นะคะ แล้วอ้อมก็ชิมเบิ่งแล้วก็รสชาติคล้ายๆกับน้ำแข็งใสนะคะ แต่ว่า จะมีความละเอียดมากกว่านะคะ เนื้อของอ่า ของหิมะเนี่ยจะละเอียดกว่าน้ำแข็งใสที่เฮาไปขูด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 นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าก็มีมีความ ใกล้เคียงกันจ้ะเนาะโอเค คลิปนี้นะคะ อุ้ยยืดยาวว่าสิอัดน้อยๆนึงคือยาวแท้ โอเคนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปแล้วกับการ ทดสอบชิมหิมะราดน้ำหวานนะคะนะ โอเคเยี่ยมอยู่นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าสกินหลายเนาะค่ะเนาะซิมซิมมึงพอได้รสได้ชาติกับพ่อแล้วจ้านะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อนนะจ้าเด้อ ขอบคุณหลายหลายขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกเม้นนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอต้อนรับคนที่เขามาใหม่นำเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่ขอบคุณหลายๆกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้อ้อมนำเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมอ้อมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเนาะสวัสดีค่ะ กินนำกันบ่จ้า